ครับ เดี๋ยวขอย้อนกลับสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตั้งตัว SFML นะครับ ก็แนะนำนะฮะ ถ้า เพราะว่าถ้าเกิดติดตั้งเองแบบในอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำวิธีติดตั้ง SFML ไป <coughs> ก็โอเคอยู่นะครับท่านก็จะได้เข้าใจว่าจะต้องลิงก์ยังไงอะไรยังไงแต่ว่ามันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าเกิดท่านเข้าใจแล้วทำเป็นแล้วอะไรแล้วเนี่ยให้ท่านใช้ vcpkg vc package ตัวนี้ดาวน์โหลดมาได้จาก vcpackage.io นะครับมันจะมาที่หน้านี้ ในหน้านี้มันจะเป็นตัวติดตั้งของ แพ็กเกจให้กับ Visual C++ Visual Studio ให้ท่านดาวน์โหลด Get Started นี่นะแล้วก็เนี่ย วิธีการนะครับวิธีการก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันดาวน์โหลดตรงไหน Package Documentation Windows ผมหาที่ดาวน์โหลดก่อน Visual Studio Update Pre-required Size อันนี้เขาบอกว่าต้องการ Windows 7 หรือที่มันสูงกว่าแล้วก็ Visual Studio 15 เพราะฉะนั้นพวก 2008 นี่ใช้ไม่ได้นะมันจะไม่มีผลเพราะว่าไอ้ตัวนี้พอเราติดตั้งเข้าไปปั๊บ มันจะไป config พวก path ไอ้ PATH ไอ้ตัวแปร environment system อะไรพวกนี้ให้นะ <coughs> วิธีการนะครับให้ท่านไปที่นี่ นี่ตัวนี้ copy มา นี่ ไปที่นี่นะครับ นะ copy แผ่นไอแผ่นนี้ไปนะแล้วก็ไปที่ GitHub แล้วก็ดาวน์โหลดตรงโค้ดตรงนี้นะกดลงมาแล้วก็ดาวน์โหลดจุด zip พอดาวน์โหลดจุด zip ออกมาปั๊บท่านจะได้เป็น zip ไฟล์ โอเคนะฮะเดี๋ยวลองดูก็ได้ ดาวน์โหลดมาปั๊บท่านจะเป็น zip ไฟล์นะฮะ เนี่ยตัวนี้ฮะ พอเราเป็น zip ไฟล์ปั๊บท่าน extract ออกมา unzip ออกมาปั๊บ unzip นะ พอ unzip ปั๊บ ท่านเข้าไปที่นี้จากนั้นเอาโฟลเดอร์ vcpkg master ตัวนี้ไปไว้ได้ c cat แมวเหมียว นะครับจากนั้นให้รันไฟล์ที่ชื่อ bootstrap -vcpkg.bat มันเป็น batch file นะครับพอรันปั๊บมันจะเป็นการติดตั้งไอตัว vc package ตัวนี้โอเคนะฮะในเครื่องท่านติดตั้ง Visual Studio ให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้น เดี๋ยวครับก่อนถอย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  ให้ท่าน ใช้ command line นะครับหรือถ้าอยู่ตรงนี้ท่านก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้เลยถ้าเกิดท่านจะทำจาก Explorer แต่ถ้าให้แนะนำท่านก็จะได้เห็น message อะไรขึ้นมาด้วยให้ท่านใช้ command line นะครับเข้าไปที่นี่ นะแป๊บนึงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดี๋ยวผมลองทำตัวอย่างให้ดูแต่ว่าผมจะลองพิมพ์ให้ดูเท่านั้นนะครับ ท่านเป็น DOS ใช่ไหมฮะ เป็นคำสั่ง DOS เนาะ <laughs> โอเค นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ bootstrap dot ขีด vcpkg จุด bat แล้วก็ vc bootstrap เนี่ยจุด bat แล้วท่าน enter ปึ้ง มันจะติดตั้ง vcpkg ให้ แล้วก็เข้าไปเช็ค environment ไปเช็คดูว่า Visual Studio อยู่ไหน อะไรอยู่ไหน อ่ะ คราวนี้เวลาที่ท่านต้องการติดตั้งแพ็กเกจนะครับ ท่านไปดูในแพ็กเกจตัวนี้ก่อนนะ เข้าไปที่ vcpkg นะครับ สมมติท่านจะต้องการติดตั้งตัว sfml นะฮะ ท่านต้องลองหาดู sfml SDL ก็ได้ ถ้าท่านใช้พวกSDL ทำกราฟิกตัวนี้ วิธีการติดตั้งนะครับ อันนี้ compatibility นะฮะก็แน่นอนมันรองรับอยู่แล้วนะครับ ให้ท่านใช้ vcpkg install sfml ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะติดตั้งให้ท่านใช้คำสั่งนี้ก่อนนะครับ vcpkg integrate install ตัวนี้นะครับ vkc integrate install นะครับ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะพาไปให้ท่านดู ท่านไปที่ get started มันจะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดนะครับ install library โดยใช้คำสั่งนี้นะ แต่ถ้าเกิดท่านต้องการให้มันมีผลกับ Visual Studio หรืออะไรนี้ ท่านก็ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็หมดแล้วให้ท่านท่านมีแค่นี้แหละนะครับ แล้วคราวนี้พอท่านใช้ตัวนี้นะหนึ่งครั้ง enter ปุ้งลงไปนะครับ ท่านก็ install ไปนะครับ ก็ install ก็ vcpkg ตามด้วยชื่อ ตามด้วย install แล้วก็ชื่อของ package แล้วก็ SDL เงี้ยท่านก็ enter ไปนะครับ หรือ sfml ท่านก็ enter ไปปึ้งเอาชื่อของมันมา มันก็จะติดตั้ง แล้วคราวนี้มันจะสามารถที่จะ include ได้ include ได้ มันก็จะคือท่านไม่จำเป็นต้องไปเซตค่า setting ในโปรเจกต์ของท่านนะครับ ลองดูอย่างเช่นเดี๋ยว VC ของผมมันติดตั้งอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ติดตั้งอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวนะvcpkg ตามด้วย list vcpkg list เว้นวรรคแล้วก็ list นะครับ จะเป็นบอกว่าผมติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับเห็นไหมนี่คือที่ผมติดตั้งไป sfml ผมอยู่นี่ เห็นไหมฮะ SDL ผมก็ติดไปด้วยนะครับ TGUI นะ TGUI นะผมก็ติดไปด้วยOpenCV ผมติดไปแล้วเห็นไหมฮะ Box 2D นี่คือแพ็กเกจที่ติดตั้งไปทั้งหมด นะครับ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ พอติดตั้งปั๊บ มันจะมีผลกับ Visual C++ ไอ้ Visual Studio Visual C++ เวลาเรา include เวลาเราอะไร แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเซตค่าใหม่ ลองดูครับ ลองดู ลองใช้ตัวนี้ดู มันอาจจะช่วยในเวลาที่เราสร้าง project ใหม่ขึ้นมา เพราะว่าทุกครั้งจำได้ไหมฮะ เวลาเราสร้าง project ใหม่ที่เป็นพวก SDL หรืออะไรพวกนี้เราจะต้อง copy จุด lib เข้าไปใน setting linker แล้วก็ compile ก็ต้องใส่ include library ก็ต้องใส่ include แล้วก็ lib ไม่ใช่ใส่ไปที่ชี้ไปที่โฟลเดอร์ library ซึ่งมันจะหลายขั้นตอน แล้วก็ additional dependency ก็ต้องใส่จุด lib เข้าไป มันหลายขั้นตอนนะ มันหลายขั้นตอน ให้ท่านลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ อันนี้ ถอยกลับมานะครับ อธิบายอีกสักเพิ่มเติมไปสักนิดนึงนะครับ ท่านจะต้องการความสะดวกมากยิ่งขึ้น โอเคครับผม เดี๋ยวนะ พบกันในคลิปต่อๆไปครับ